สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านนะครับวันนี้เรามาดูพระเหรียญนะครับพระเหรียญพระย่อย ที่เหมากันมานะครับว่า จะมีเหรียญอะไรบ้างนะครับว่ามีมูลค่าเท่าไหร่นะครับวันนี้เรามาดูกันนะครับว่าจะมีเหรียญอะไรบ้างนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ สำหรับวันนี้นะครับสำหรับเหรียญแรกเรามาดูกันเลยนะครับ สำหรับเหรียญแรกครับ เหรียญแรกนะครับ เป็นเหรียญพระพุทธนะครับ มีอักษรจีนอยู่ด้านข้างทั้งสองเหรียญนะครับอันนี้ เป็นเหรียญที่มีความสวยงามเฉพาะตัวนะครับ อันนี้เป็นด้านหน้าของเหรียญนะครับ ขอบด้านข้างนะครับขอบด้านข้างของเหรียญ ด้านหลังของเหรียญครับ เป็นรูประฆังนะครับ เป็นวัดกัลยาณมิตรนะครับ กัลยาณมิตรธรรมมหาวิหารนะครับ ปีพุทธศักราช 2542 นะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับอันนี้ด้านหลังของเหรียญนะครับ มีความเก่านะครับ ขอบด้านข้างเหรียญนะครับ ดูด้านหน้าเหรียญอีกรอบนะครับ เป็นเหรียญพระพุทธนะครับ ดูเหรียญต่อไปครับ เหรียญต่อไป เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับ ลาภผลคูณทวีนะครับ เป็นเหรียญกระไหลทองนะครับสำหรับเหรียญนี้ ด้านหลังของเหรียญนะครับ รุ่นเสาห้านะครับวันที่30เมษายนปีพุทธศักราช 2537 นะครับ wat banrai นะครับอำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมานะครับด้านหลังเป็น รูป แล้วก็มีอักษรภาษาอังกฤษนะครับ PT นะครับ ด้านข้างเหรียญนะครับ ดูด้านหน้าของเหรียญหลวงพ่อคูณอีกหนึ่งครั้งนะครับ หลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับ มาดูเหรียญต่อไปนะครับ เหรียญต่อไปเป็นเหรียญ หลวงปู่จันเท่านะครับปีพุทธศักราช 2548 นะครับสำหรับเหรียญนี้ เหรียญหลวงปู่จันเท่า ขอบด้านข้างเหรียญนะครับ ด้านหลังของเหรียญ หลวงปู่จันนะครับหลวงปู่จัน เหรียญนี้ที่ระลึกในงานผูกพันธ สีมานะครับ ปิดทองฝังลูกนิมิต เป็นเหรียญของจังหวัดพัทลุงนะครับสำหรับเหรียญนี้ ปีพุทธศักราช 2548 นะครับ เหรียญต่อไปนะครับ เหรียญต่อไป ข้างหลังยันนะครับ รุ่นลายเซ็นนะครับรุ่นลายเซ็น ฉลองกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ200 ปีปีพุทธศักราช 2525 นะครับสำหรับเหรียญนี้ ยันสวยนะครับด้านหลังของเหรียญ ด้านหลังของเหรียญครับ ด้านหน้าของเหรียญ เหรียญต่อไปนะครับ พระครูประสาท สุดคุณนะครับ วัดเขาแหลมนะครับ หลวงพ่อวัดเขาแหลมนะครับเหรียญนี้ ด้านหลังของเหรียญเป็นรูปเสือนะครับพร้อมยันนะครับเหรียญนี้ก็มีความ เข้มขลังนะครับ ด้านขอบข้างของเหรียญ เป็นรูปเสือมีความ เข้มขลังน่าเกรงขามนะครับสำหรับเหรียญนี้ วัด เขาแหลมนะครับ เหรียญต่อไปนะครับ เหรียญหลวงพ่อมงคลนะครับ เหรียญหลวงพ่อมงคลเหรียญพระพุทธนะครับด้านหน้าของเหรียญ ด้านหลังของเหรียญก็เป็น หลวงพ่อเมืองนะครับ กิติสาโรนะครับนครสวรรค์ ปีพุทธศักราช 2534 นะครับ ออกในงานที่ระลึก ในงานผูกพันธสีมานะครับ วัดหนองแพงพวยนะครับ ตำบลหนองเต่า อำเภอก้าวเลี้ยวจังหวัดนครสวรรค์นะครับสำหรับเหรียญนี้ เหรียญนี้ก็สวยงามนะครับ หลวงพ่อมงคลนะครับ มาดูเหรียญสุดท้ายนะครับเหรียญสุดท้าย เหรียญสุดท้ายเป็นเหรียญหลวงพ่อเขียนนะครับ เหรียญหลวงพ่อเขียน ด้านหลังของเหรียญนะครับ หลวงพ่อเขียนวัดชัยมงคลอำเภอบางมูลนากจังหวัดพิจิตรนะครับ มีโค้ดด้านหลังนะครับสำหรับเหรียญนี้ หลวงพ่อเขียน มียันนะครับเป็นพระปิดตาด้านหลัง สำหรับเหรียญนี้นะครับ ด้านข้างเหรียญนะครับ ก็ครบไปแล้วนะครับทั้งหมด สำหรับเหรียญที่เหมามานะครับ ก็นำมาให้ท่านผู้ชมและผู้ฟังได้รับชมรับฟังกันนะครับเพื่อจะได้ ดูเป็น รูปลักษณ์รูปแบบของพระย่อย นะครับหลวงพ่อต่างๆวัดต่างๆในประเทศไทยเรานะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ